กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 วันที่ 15 มีนา ครั้งที่ 71 ตอนที่ 2 บทที่ 8 สวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Te te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho ปานิทังทุกขาอริยสัจจังปริญญาติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพวิชาทัพพติอาโลโกทัพพติอิทัง ทุกขาสมุทโยอริยสัจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพวิชาทัพพติอาโลโกติตังโขปานิทังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปานิตาติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพพติวิชาทัพพติอาโลโกทัพพติตังโขปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพพติ วิชาทัพพติอาโลโกทัพพติอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพพติวิชาทัพพติอาโลโกทัพพติตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพพติวิชาทัพพติอาโลโกทัพพติตังโข ปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพพติวิชาทัพพติอาโลโกทัพพติอิทัง ทุกขานิโรธาคามินีปฏิปภาริยสัจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพพติวิชาทัพพติอาโลโกทัพพติตังโข ปานิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปภาริยสัจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพพติวิชาทัพพติอาโลโกทัพพติตังโขปานิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปภาริยสัจติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพพติญาณังทัพพติปัญญาทัพพติวิชาทัพพติอาโลโกทัพพติ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุตตุสุริยสัจเตสุเอวันติปริวัฏฐวกานัง อาภุตังญาณทัสนังนะสุวิสุทังโหติเนวะตาวหัง ภิกขเวสเวเกโลเกสมเกสมเกสัสนานิยาปชาเตสวิสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอัสสัมพุทโธปชาสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุตสุสุริสัจสุเอ วันติปริวัฏวังทวกานังและถูนังและทัสนังสุวิสุทังโหติอัสหัง ภิกขเว สารวเกสโลเกสมเกสังเกสัสนานิอาชาสเทนุสาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิสัมพุทโธปชาสิงญาณัญจะปนาเม ทัสนังอุทาติภากาเมวิมุตตญาณติมาสติสันติสนิปุนัตถโอติอิทัมโวจะภควาอันตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภวันโตภาสิตัง อภินัตถุงอิมัต มิจจมนะเวยากราติปัญญามาเน ยสโมโกธัญญันสะวิวิสารังธัมมะจักขุงอุทาปฏิยังกิจิสมุทัสยังธรรมพันธังนิโรธรรมสันติภวติเตจะภควาธัมเม ธัมมะจักเกกุมภาเววาธัมมนัสสานุงเอวังภคตาปนาติยังอิติปะกเนวิกตเยอนุตตรังธัมมจักกังอวติตังอวติตังสมาภาเอวะนานุมุนาวาอมมุนาวาเกจิวาโกสันติกุบาเวนังสุตตังสุตวาตตุมหาราชิกาเทวะ ทัสสะสุนาสนุงตตุมหาราชิกานังเทวนังตตตวาตาวาติสาเทวะตตุนาเวสุงติวาติสานังเทวนังตตุวายามาเทวะตตุนาเวสุงยามนังเทวนังตตุวาตุติตาเทวาลนานุนาเวสุงตุติกานังเทวนังตตุวานิมาลติเทวะตนุมาเวสุงนิมาลตินังเทวนังตตุวาปรานิวิสติเทวาตนุมาเวสุงวริมิสวาติตังเทวนังตตวามาภมยายิกาเทวารัตุนาเวสุง เอตัมภควตาปราณติยังอิติปะคเนมิกตเยอนุตตรังธัมมจักกังกวติตังอภวติยะสมาเนนาวาพมมุนาเนวะเทวานะ วามาเลนะวาพมมุนาวาเคนะจิวาโลกันมิติอิหังเตนะคณะเนเตหะมุกุเตนะยาวะบัมมโลกาตโตอัมพุกันจิอายันตติโยกาตตุสามกัมปิสัม มกัมปิสัมปเวทิอปโนนาโอโลภาโสโลเก อิเนเทวนังเทวานุภาวนังอัตโกภวะอุทานังอุทานเนสิอาทานเนสิวัโตโกทัญโยอัญญาสิตวาโกโอทัญโยติอิหังอายะตโมโกทัญญันสายาโกทัญโยเตวะวะมะนังอโหสิ